คือจำนวนของตุ๊กตานางรำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฝ้ายเด็กสาวนักเรียนใหม่เป็นคนประเภทที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ ก็แค่เรื่องเล่าหลอกเด็กนั่นแหละ เธอพูดอย่างมั่นใจ เพื่อนๆเตือนเธอไม่ให้เข้าไปยุ่งกับห้องดนตรีไทย แต่ฝ้ายกลับหัวเราะและท้าทายทุกคน ถ้ามันมีผีจริง ฮ่าฮ่า ฉันจะเข้าไปถ่ายรูปในนั้นเอง คืนนี้เธอจะได้รู้ว่าทุกอย่างที่เคยได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริง ตกดึก ฝ้ายถือโทรศัพท์และไฟฉายเข้าไปที่อาคารศิลปะไทย ทุกอย่างเงียบสนิท อากาศเย็นเยียบจนขนลุก เธอเดินไปที่หน้าห้องดนตรีไทย ประตูที่ควรจะล็อกอยู่ กลับแง้มเปิดออกเหมือนรอให้เธอเข้าไป ฝ้ายลังเล แต่แล้วเธอก็ตัดสินใจผลักประตูเข้าไป ไฟในห้องกระพริบเล็กน้อย ก่อนจะดับลงภายในห้อง